สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็มาพบกับผมเนาะ ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ ผมนายเจษฎาสร้อยสิริหรือว่า นายอ้ำเบต้าครับผมก็ วันนี้ผมจะมา แนะนำ อีกหนึ่งทางเลือกครับผมสำหรับอาหารปลา สำหรับที่เอาไว้ขุน ขุนลูกปลาเนาะ ให้โตไวขึ้นนะครับผมเนาะจะเป็นลูกปลาอายุประมาณสักหนึ่งเดือนขึ้นไปครับผมเนาะ นี่คืออาหารอีกหนึ่งทางเลือกครับผมเนาะอ่าคือไข่ตุ๋นครับผมเนาะง่ายๆเลยเดี๋ยววันนี้ผมจะ มาแนะนำวิธีการให้ไข่ตุ๋นเนาะสำหรับลูกปลาแรกเกิดอายุหนึ่งเดือนขึ้นไปครับผมเนาะอ่าแรกเกิดอายุหนึ่งเดือนขึ้นไปครับผมเนาะ ว่าให้ปริมาณไหน เป็นยังไงบ้าง เราไปดูกันครับผมเนาะอ่าเดี๋ยวผมพาไป เดี๋ยวผมขออนุญาตสลับกล้องก่อนนะครับ ครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณนอกบ้านครับผมที่ผมใช้ เพาะเลี้ยงครับผมเนาะ ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าพี่ๆนานาจะเห็นหรือเปล่า อ่า อันนี้ก็จะเป็น บ่อลูกปลาครับผมขออนุญาตแป๊บนึงนะพี่ๆนานาผมทำคนเดียวเนาะไม่มีใครถือกล้องให้เนาะวันนี้ นี่ครับ มีดไม่มีก็กรรไกรเลยครับไข่ตุ๋น บ่อลูกปลาจะประมาณนี้ครับมืดไหมเอ่ย นี่ชัดหน่อย กรรไกรเลยครับ นี่ ครับก็อันนี้ก็จะเป็นบ่อลูกปลาครับผมเนาะจะเป็น สายพันธุ์ multicolor ครับผมเนาะ มันจะมี multicolor แล้วก็จะเห็นที่เป็นตัวเทาๆนี้จะเป็นพวกลูกฝากเลี้ยงครับผมเนาะจะเป็น ของในคอกมุกทองครับผมเนาะก็เอามาฝาก เจ้าพ่อ multicolor เลี้ยงไว้เนาะก็ อันนี้ เดี๋ยวก่อนอื่นขอแนะนำก่อนอันนี้ก็จะเป็นตะแกรงร่อนแป้งอ่ะพี่พี่นานาเนาะผมเอา เอามาประยุกต์ เป็น ที่ ให้อาหารปลาครับผมเนาะอันนี้พี่พี่นานาจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับผมเนาะอันนี้ผมแนะนำนะสำหรับมือใหม่นะพี่พี่นานาเนาะ แล้วก็ ไข่ตุ๋นครับพี่พี่นานา นี่ผมก็ซื้อไข่ตุ๋นที่เซเว่นนะครับเนาะยี่ห้อนี้กินดีครับผมเนาะ อ่า ก็ประมาณนี้ครับผมเนาะ ให้ไม่ต้องเยอะครับผมลูกปลาเขาก็ จะกินอยู่แค่นี่เห็นไหมเริ่มเข้ามากินละ เนี่ยครับเดี๋ยวที่เหลือเขาก็จะว่ายวนเข้ามากินกัน อ่า ประมาณนี้ครับ นี่คือการ วิธีให้ไข่ตุ๋นครับผมเนาะ แต่ผมแนะนำนะว่า ควร จะให้แค่ วันเว้นวันหรือสองวันให้ทีครับผมเนาะไม่ควรให้เยอะจนเกินไปครับผมเนาะ เพราะว่าไข่ตุ๋นเนี่ยถ้า มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียครับผมเนาะข้อเสีย ถ้าสมมุติว่าให้เยอะจนเกินไปก็น้ำอาจจะเน่าครับผมเนาะแล้วก็ปลา <coughs> อาจจะท้องอืดได้ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมจะให้ไปในนี้ ถ้าเขากินไม่หมดเนี่ยผมก็จะหยิบออกครับผมเนาะ อันนี้ผมก็จะให้เขากินจนอิ่มก่อน ก็ประมาณนี้ครับผมเนาะปลาผมไม่ค่อยเยอะอันนี้ผมเพาะหน้าฝนเนาะมันมันติดน้อย ผมก็จะให้ประมาณนี้ครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวเราถัดไปอีกหนึ่งบ่อ อีกหนึ่งกะละมังครับผมเนาะอ่า ส่วนอันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็เป็นมุกทองกับคอกผ่าเข้าละอองดาวครับเนาะ ก็อันนี้ก็ไม่ค่อยเยอะครับผมเนาะติดน้อยเหมือนกัน อายุก็ไล่ๆเลี่ยกันครับผมเนาะก็ให้ประมาณนิดเดียวเท่ากัน นี่ ประมาณนี้พอ เดี๋ยวเขาก็จะว่ายเข้ามาต่อกิน อ่า คอกนี้ก็ไม่เยอะครับคอกนี้ก็อยู่ประมาณนะประมาณห้าสิบตัวเอง ได้ไม่เยอะ อ่า แล้วก็จะปล่อยให้เขากินแบบนี้ครับผมเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นคอก เจ้า Black Galaxy ละอองดาวครับอ่าเป็น Black Galaxy Black Galaxy ละอองดาวเนาะ ก็จะมีบางตัวที่เป็นเลือด เลือด เลือดกาแล็กซี่ก็จะเป็นขาวๆครับผมเนาะอ่าแต่บางตัวก็เริ่มเริ่มเป็นละอองละอองให้เห็นละ ก็ได้ไม่เยอะเหมือนกันครับผมเนาะ ก็ จะให้ประมาณนี้ครับผมนี่ ชอบมากครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อครับผม อันนี้ก็จะเป็นบ่อ กระมัง copper ครับผมในคอก copper black copper ครับ ผมใช้ เจ้าพ่อปลาเป็นมุกทองนะครับตีเข้ากับ Galaxy Galaxy Cop ครับก็จะมีพวก copper พวกนี้เยอะมาก เป็นจำนวนที่เยอะมากครับผมเนาะ ก็หัวคอกหลายๆตัวผมก็ ก็แบ่งไปหมดแล้วเนาะก็อันนี้ก็จะเป็นพวก ที่ยังไม่ลอกแล้วก็ที่ เริ่มลอกครับผมเนาะ ผมก็จะให้เข้าไปแบบนี้เลยอันนี้ปลาตัวนี้สามเดือนแล้วครับผมเนาะ อายุปลาสามเดือน นี่ก็จะมาลุมถึงกันแบบนี้เลย <coughs> วันนี้ผมจะให้เป็นเต้าหู้ครับผมเนาะ อ่า ส่วนเจ้าอันนี้ก็ ไม่รู้ว่าพี่ๆนานาเห็นหรือเปล่าอันนี้จะเป็น Galaxy Red Galaxy Copper ครับผม Copper Gold ครับผมหรือว่าเรียกว่า Red Galaxy มุกทองก็ได้นะครับนี่ ผมก็จะให้กินเหมือนกัน เหมือนเดิมครับผมนะลูกปลาเล็กลูกปลาโตผมก็ให้ เต้าหู้ สลับวันเว้นวันครับ ส่วนนี้ก็ยังไม่มีลูกปลาครับผมเตรียมน้ำไว้เฉย เดี๋ยว คลิปหน้าผมจะมาแนะนำวิธีการเตรียมน้ำ สำหรับไว้เทลูกปลาด้วยนะครับอ่านี่ผมก็เตรียมน้ำไว้แล้ว เดี๋ยวผมก็จะเริ่มเพาะ ส่วนตรงโซนนี้ก็จะเป็นพวก ปลาที่ เริ่มขึ้นฟอร์มครับ ก็จะยกตัวอย่างให้ดูคร่าวๆแล้วกันครับผมก็ไม่รู้ว่าพี่ๆนานาเห็นหรือเปล่า ก็จะประมาณนี้ครับเนาะเป็นพวก Galaxy Cop อ่ะปล่อยกันก่อนครับ ส่วนอาหารต่อไปที่ผมใช้ เลี้ยงก็คือเจ้าแต่อันนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำนะ ผมก็เลี้ยงเหมือนกันเจ้า ไส้เดือนน้ำ อ่าไส้เดือนน้ำจะเป็นแบบนี้ครับ แต่อันนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำเดี๋ยว ว่างๆผมจะมาทำคลิป เกี่ยวกับการ ไม่ใช่ว่าเลี้ยงครับผมก็เรียกว่าถนอมไส้เดือนน้ำผมอยู่ได้เป็นเดือนๆเลยนะ อ่าแบบเนี้ย ลูกปลากินดีมาก ไว้สำหรับฟอร์มปลาดีมากครับผมเนาะ อ่า ก็เป็นยังไงกันบ้างครับพี่ๆนาๆเนาะสำหรับ อาหารอีกหนึ่งทางเลือก เต้าหู้ไข่ไก่เต้าหู้ไข่อ่าก็หลอดหนึ่งก็โอ้ใช้ได้ หลายอาทิตย์ครับผมเนาะผมใช้แค่นิดเดียวเนี่ย สำหรับลูกปลาทั้งหมดห้าบ่อห้ากะละมังเนาะ ก็เต้าหู้เนี่ยมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียผมได้พูดไปแล้วในคลิปเนาะก็ถ้าให้เยอะจนเกินไปเนี่ยท้องอืดครับผมเนาะและสอง ถ้าเราไม่จัดการดีๆก็น้ำอาจจะเสียง่ายครับผมเนาะแล้วทำให้น้ำเน่าง่ายเนาะ ก็ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อพี่ๆนาๆคนรักปลากัด มือใหม่นะพี่ๆนาๆนะย้ำนะผมให้เป็นมือใหม่เนาะนะเพราะผมก็มือใหม่เหมือนกันเนาะ ก็ เดี๋ยว ผมจะทิ้ง ไลน์ ไอ ดี ไว้ให้ข้างบนข้างบนคลิปนี้นะครับเนาะถ้าใครมีข้อสงสัยหรือข้อสอบถามอะไรเงี้ยก็แอดไลน์ผมมาได้เลยเนาะ อันไหนที่ผมตอบได้ผมก็จะตอบให้ครับผมเนาะเพราะผมก็เป็นมือใหม่เหมือนกัน เลี้ยงก็ไม่เยอะเหมือนกันครับผมเนาะแต่ก็ ก็พอตอบได้ครับผมเนาะอ่า และเดี๋ยว ถ้าคลิปเนี้ยมันมีประโยชน์ยังไงก็ผมฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืม แอดไลน์ ด้านบนหัวคลิปด้วยนะครับเนาะ ก็ วันนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับผม